หายไปร่วมห้าเดือน วันนี้จะมาเล่าความจริงในประเทศไทยในรอบห้าเดือนให้ฟัง ความจริงที่ว่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมหายไปห้าเดือนนะครับ เป็นความจริงที่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูความคิดความเข้าใจแล้วก็ประเมินสถานการณ์ดูนะครับ วันนี้ตัดสินใจมาบอกความจริงให้ทราบ การที่นักโทษชายทักษิณไม่ติดคุก มีผู้ที่ตัดสินใจและก็รู้เห็นดังนี้ หนึ่ง ท่านองคมนตรี ท่านประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านวิษณุเครืองาม ท่านพีรพันธ์ รวมถึงผู้ประสานงานพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ท่านลองนึกดูนะครับ วันนี้เราได้เข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทุกท่านที่ผมได้เอ่ยนามมาเนี่ยได้ตัดสินใจทำไปเนี่ยเป็นความเสียสละอย่างมาก ท่านงงคงงงไปใหญ่ว่าทำไมผมพูดแบบนี้ ท่านเสียสละทุกคน เสียสละที่จะยอมถูกด่ามาตลอดเวลา สี่ห้า เดือนนะเสียสละที่ทำให้หลายคนผิดหวังนะครับ แต่สิ่งที่ได้คือการส่งผ่านนะรัฐบาลอย่างที่ไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้มีความหมายมาก ผมย้อนไปดูคำพูดของท่านองคมนตรีตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและโดยเฉพาะยิ่งหกเดือนหลังที่กำลังจะส่งมอบนะรัฐบาลนะครับ เช่น ถ้าไม่มีผมแล้วคุณจะคิดถึง เราคิดถึงจริงๆ ท่านรู้ระหว่างที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดแต่เพราะความดีของท่านพลเอกประยุทธ์ท่านองคมนตรีเนี่ยจึงทำให้เสือหิวเสือโหยพวกนี้ไม่สามารถเป็นพิษเป็นภัยต่อประเทศชาติและสังคมได้ เห็นไหมครับ พอท่านลงจากอำนาจแค่นั้นแหละ นะมีใครบ้างล่ะ ด่าท่านอย่าง แบบเหมือนคนละคนนะ นะผมจำไม่ได้สุริยะจึงรุ่งรุ่งเรืองกิจ นะครับใครอีกล่ะคุณไปดูนะ นะครับ พวกนี้คือนักการเมืองคุณภาพต่ำ นะ เอาล่ะ นะครับวันนี้การส่งผ่านเนี่ย ทำไมผมถึงชมว่าท่านเสียสละการส่งผ่านโดยราบรื่นเนี่ย มันทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถมีนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ถึงสามสิบล้านคน นะครับ ทำให้เศรษฐกิจมันพอประคองมาได้ทั้งๆที่ นายกเด็กเกเร ขึ้นมาเป็นหัวหัวหน้าห้องขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย ก็ยังประคองเศรษฐกิจไปได้ ท่านนึกดูนะ ถ้า การส่งผ่านนี้มันไม่ราบรื่น นะแล้วมันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นทำให้เกิดความวุ่นวาย ประเทศจะไม่ใช่ แบบนี้จะหนักกว่านี้อีกตอนนี้ก็ว่าหนักแล้วนะมันจะหนักกว่านี้ไปอีก นะครับ เอาละขอให้ทุกคนเข้าใจนะ การที่ ท่านประธานองคมนตรีเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มีการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ในการ เปลี่ยนผ่านรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีอย่างราบรื่น นะ จนประคองเศรษฐกิจมาจนถึงสงกรานต์เนี่ย นะครับถือว่าเป็นความเสียสละอย่างมาก การทำอย่างนี้ได้เนี่ย มีความจริงที่จะเปิดเผยให้ฟัง เรื่องดีลลับ นะ นักโทษชายทักษิณ ไม่ต้องติดคุก นะ ไม่ต้องนอนคุก วันแรกมาถึงเนี่ยคุณวิษณุเครืองามเข้าไปเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย รวมทั้ง พวกหมาที่เขาเลี้ยงไว้ หลายตัวที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรม นะครับ ก็รับลูก ผม ไม่อยากว่าข้าราชการประจำนะไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์หมอใหญ่หรืออัยการสูงสุดก็ตามเนี่ย ไม่อยากว่าเห็นใจครับ แต่ผมจะบอกเลยนะว่า ความจริงอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าผมอยู่ในตำแหน่งต่างๆเหล่านั้น ผมลาออกครับ ผมจะไม่ทำเรื่องอย่างนี้เด็ดขาด ลาออกเดี๋ยวคนอื่นก็มาแทนเราอีกแทนก็แทนนะใครจะทำก็ทำแต่ผมจะไม่ทำ คุณจำ อาจารย์ดอกเตอร์สมเกียรติอ่อนวิมลได้ไหมครับขออนุญาตที่เอ่ยนาม พูดถึงท่านในทางที่ดี ตอนท่านดูอยู่ ไอ ที วี แล้วถูกกลุ่มชินวัตรมาเทคโอเวอร์ ขอให้ท่านทำนู่นทำนี่ท่านก็ลาออกครับ นี่คือคนดีครับ นี่คือคนดีครับ ถามหน่อยระดับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อัยการสูงสุดระดับหมอใหญ่เนี่ยลาออกจะไม่มีกินเหรอ ผมถามหน่อยลาออกแล้วจะไม่มีกินเหรอ นะแต่มันเป็นการกระทำที่เห็น ต่อคุณค่าของตัวเอง ที่จะไม่ทรยศต่อแผ่นดินนี้ เอาละ ดีลลับที่เกิดขึ้นเนี้ยผมจะบอกให้ฟังว่า ทักษิณ ต้องไม่มีบทบาทในสังคมนี้ต้องอยู่เลี้ยงหลานอย่างเงียบๆอย่างที่พูดไว้ แล้วลูกสาวตัวดีอุ้งอิง รู้ตัวไว้ด้วย คุณพ่อไม่ได้บอก ลูกสาวตัวดีทั้งหมด อย่าเอารูปคุณพ่อ ที่แข็งแรงร่าเริงมีความสุข เล่นดัมเบล นะออกมาอีก พึงสังวรไว้ด้วยว่าคุณพ่อไม่ได้บอกทั้งหมด และถ้ายังทำอย่างนี้อีก มันไม่ใช่หน้าที่ของใคร ถ้าทำอย่างนี้อีกมันเป็นหน้าที่ของประชาชน ที่ทำให้คุณ อยู่ไม่ได้ทั้งตระกูล ความเลวที่มี ของคุณพ่อเนี่ยพอได้แล้ว ไม่ต้องส่ง ดี เอ็น เอ มาถึงคุณลูกอุ๊งอิ๊ง อีกต่อไป นะ นั่นขอร้องนะนี่คือ ความจริง ที่ผมจะบอกให้ว่า คุณพ่อที่เป็นนักโทษชายไม่ได้บอกลูกสาวตัวดีอย่างอุ๊งอิ๊งทั้งหมด เพราะฉะนั้น เจียมเนื้อเจียมตัวให้คุณพ่ออยู่อย่างเงียบๆนะครับ หวังว่า ทุกคนในประเทศไทย ก็พร้อมที่จะรับฟัง แนวทาง ของผู้ใหญ่ ของชุดที่ผ่านมาที่ได้ส่งผ่าน นะจนให้สงกรานต์นี้เรายัง ประเทศไทยยังมีชื่อเสียงมีนักท่องเที่ยวบินเข้ามาวันละ สองแสน คน นะครับ เพื่อที่จะช่วยพยุงเศรษฐกิจ นะครับที่มีนายกรัฐมนตรีที่เป็นเด็กเกเรของห้อง มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับก็โอเค ผมก็ขอเปิดตัวในรอบห้าเดือน ด้วยความจริงที่จะพูด ตามนี้ครับขอบคุณมากครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับก็จะมาขอโทษในสองเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือ เรื่องการเอ่ยชื่อนะครับผู้ประสานงานจาก พลเอก อภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นชื่อคุณพ่อคุณพลเอกอภิรัชต์นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะก็จริงๆแล้วเป็น ท่านพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องเสียงพัดลม ที่แทรกเข้ามาในคลิป นะครับก็ จริงๆแล้วพออัดเสร็จเนี่ยจะอัปโหลดขึ้นเราก็ได้ ได้ยินเสียงพัดลมเนี่ยชัดเจนเลย แต่ก็ตัดสินใจว่า เราเนี่ย ทำคลิปแต่ละคลิปเราไม่มีสคริปต์นะ เราก็พูดไปเรื่อย ทีนี้ เราก็ไม่รู้จะตัดเสียงพัดลมยังไง นะครับแล้วก็ จะพูดใหม่ก็ ไม่รู้ว่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่กลายเป็นว่ามันจะไม่ธรรมชาติ ก็เลยตัดสินใจอัพอัพโหลดขึ้นไปทั้งที่มีเสียงพัดลม นะก็บ้านผมไม่มีเครื่องปรับอากาศนะครับก็ ก็เมื่อวานก็ ร้อนนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะระวังนะครับต้องขอบคุณและขอโทษด้วยนะครับ ท่านที่เห็นต่างนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับตราบใดที่ความเห็นต่างท่านเนี่ยเป็นความเห็นต่างโดย สุจริตนะครับไม่หยาบคายนะครับ ไม่มีการขู่นะฮะ ประทุษร้ายนะครับก็ยินดีรับฟังนะแล้วผมก็วันนี้ผมคิดว่าผมมีภูมิต้านทานเพียงพอ นะครับที่จะ เข้มแข็งพอที่จะทำเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครทำเรื่องไหนก็มั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ถูกต้องที่เห็นดีต่อบ้านต่อเมืองทั้งนั้น นะครับ ก็ ผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วว่าจริงๆแล้วไอดอลผมคือ เราผู้หญิงนะครับเพศสตรีเนี่ย ที่อยู่ใน TikTok นะครับที่กล้ามากเปิดหน้าเปิดตานะครับเช่นยายคินดรมาริกานะครับเป็นต้นนะฮะอีกหลายๆท่านมากมายเลยนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยนามต้องขอประทานโทษด้วย เป็นไอดอลผมหมดเลยนะครับ ท่านเหล่านี้คือวีรสตรีนะครับ นะชาติก่อนต้องเป็นวีรสตรีชาตินี้ก็เป็นวีรสตรีนะครับก็ขอชมเชยด้วยนะครับก็ทั้งขอโทษในสองเรื่องนะครับขอบคุณมากครับ